ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป <laughs>
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมีไปถอยนะครับ ตอนนี้มีรองเท้ายูนิคอร์นใหม่เข้ามานะครับ และที่สำคัญก็คือมีรองเท้าหมีครบทุกสีกลับเข้ามานะครับ ในกล่องสุ่มโทเค็นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดไปให้ดูนะครับ อยู่ไหนหาไม่เจอ เอ่อ ไหนอ่ะเจอแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็กล่องละ ยี่สิบห้า โทเค็นนะครับ ก็ถือว่าราคากำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ ใช้ ห้าสิบ โทเค็นในการแลกรองเท้ายูนิคอร์นนะครับเออรองเท้าหมีแค่แบบประมาณ ยี่สิบ เองอะครับเพื่อนๆ เห็นไหม สี่คู่ ห้าคู่ร้อยอะครับ ห้าคู่ร้อยโทเค็น โอ้โห ราคาโคตรดีเลยนะครับ รอบนี้ จี เอ็ม เอากลับมาเนี่ย แบบใครยังไม่มีเนี่ยต้องรีบซื้อมาเก็บไว้เลยนะครับ ผมก็สุ่มแบบว่าใช้บัตรส่วนลดนะครับเพื่อนๆ สำหรับบัตรส่วนลดก็อยู่ที่เพื่อนๆมีเลยนะครับ เนี่ย แปดสิบ ก็เสียเพชรประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบ ก็อีกราคาหนึ่ง ห้าสิบ ก็อีกราคาหนึ่งครับ ผมว่า แปดสิบ เนี่ยคุ้มสุดนะครับ เสีย พันสามร้อย เพชรนะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อผมได้โทเค็นกับไอวอลถาวรรองเท้าไม่ออกเลยสักสี คือแบบเกินไปเปล่า โอ้โห รองเท้าไม่ออกเลยสักสีนะครับ โอ้โห ต้อง แปดสิบ กล่องไม่รองเท้าไม่ออกเลยอะ รองเท้าหมี โอ้โห มันมีต้องหลายสี มันน่าจะออกสักสีนึงนะครับ จะได้ประหยัดโทเค็นเอาไปแลกอย่างอื่นได้บ้างนะครับ สำหรับคนไหนที่เล่นตัวละครผู้หญิงนะครับ ต้องมีเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมีครบทุกสีก็ได้นะครับ แต่ว่าสีหลักๆก็คือ สีชมพูเนี่ยกับรองเท้าหมีแพนด้าเนี่ยขาวดำเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องมีเลยนะครับ เพราะว่ามันเข้าได้กับหลายชุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เสียดายเลยไม่ได้แลกชุดนอนงัวผู้หญิงเลยนะครับ สีแดงก็ ยี่สิบ โทเค็นนะครับ ผมว่าจำนวนโทเค็นเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ ถ้าคนอยากได้สีเดียวเนี่ย หมดไม่กี่ร้อยเพชรอะ ได้แล้วนะครับ ว่าโทเค็นก็ออกไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่โอ้โห ของผมไม่ออกเลยสักสี เอาอะไรดี เอ่อ สีม่วงไหม เอายูนิคอร์นก่อนดีกว่านะ นี่ น่ารักมากเลยนะครับ สำหรับตัวรองเท้ายูนิคอร์นนะครับ ผมว่าออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เสียดายอ่ะ แลกชุดนอนงัวไม่ได้ ที่เขาใช้ชุดนอนงัว เอ่อ เอาเป็นตัวกางเกงครับ มันเหมือนตัวกางเกงในลายงัว ผู้หญิงก็ชอบใช้กันนะครับ เสียดายเลยเหมา ไม่หมดนะ เกือบหมดน่ะ ถ้าไปสุ่มเพิ่มอีกหน่อยนี้เหมาหมดตู้ได้เลยนะครับ ประมาณ พันห้าร้อย เพชรน่าจะเหมาหมดตู้ได้เลยนะครับ นี่ผมเสียไป พันสามร้อย นะครับ ได้ส่วนลดบัตรไป เจ็ดร้อย เพชร คุ้มมากเลยนะครับ รอบนี้ เหมาทุกสีเลยนะครับ สำหรับรองเท้าหมีนะครับ เพื่อนๆ เอารองเท้าเสือด้วยแล้วกัน นี่เป็นไง รอบนี้ จี เอ็ม เอากลับมาแบบราคาโคตรดีเลยนะครับ ใครที่ซื้อไปก่อนหน้านี้นะ ก็ทำใจนิดนะครับ ซื้อก่อนได้ใส่ก่อนนะครับ อืม กระต่ายม่วงนะครับ ผู้ชายใส่ได้นะครับเพื่อนๆ เป็นไง คุ้มไหม พันสามร้อย เพชร อย่างคุ้มเลยนะครับ กระต่ายอันนี้ดีไหม ชุดนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ นี่โดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สุ่มแล้วใช้บัตรส่วนลดนะครับ คุ้มมากเลยนะ
I didn't choose to lead.
ครับสำหรับกล่องนี้นะครับ ยี่สิบห้า
Leadership chose me.
ก ล่องละ ยี่สิบห้า เพชรนะครับ เพื่อนๆ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย รู้สึกสีชมพูจะเป็นรองเท้าหมีสีแรกเลยนะครับ ที่เข้ามาใน Free Fire นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สีชมพูเนี่ย น่ารักมากเลยนะครับ เข้าได้กับหลายชุดมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรองเท้าอันอื่นนะครับ นี่ยูนิคอร์นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไง น่ารักอยู่นะ เป็นไง นี่รองเท้าเสือนะครับ เสือก็น่ารักนะครับ เออ น่ารักทุกอันแหละครับ เนี่ย แล้วก็แค่ ยี่สิบ โทเค็นเองนะครับ เพื่อนๆ ราคาดีมากเลยนะครับ นี่หมีแพนด้าขาวดำนะครับ หมีสีเหลืองเป็นไง ใส่กับปีกนกเหลืองนะครับ เพื่อนๆ สีเหลืองกับสีม่วงไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ อืม สีม่วงอันเนี้ยก็คนใช้น้อยนะครับ รอปีกนกม่วงมานะครับ ผมว่าปีกนกม่วงก็น่าจะมีนะครับ แล้วก็ หมีแดง หมีแดงคนใช้เยอะนะครับ ใช้กับปีกนกแดงนะครับ เนี่ย แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้BPLAYTOYSด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ